สบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องหุ่มสาวเหนือคือเก่าเนาะพี่น้อง อ่าตอนนี้น้องหุ่มกามาเปิดคลิปอยู่บ้านของน้องหุ่มเองเนาะ กาน้องหุ่มกาได้กลับมาบ้านแล้วเนาะกากลับมาพักผ่อนอยู่บ้านภายหลังที่น้องหุ่มไปผ่าตัดอยู่ที่นครหลวง เวียงจันทน์เนาะพี่น้องตอนนี้ก็ได้กลับมาบ้านแล้วมาพักมาผ่อนอยู่บ้านเนาะ อ่าพอดีพอดีอ่ามีพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นฝากของมาให้น้องหุ่มเนาะ อ่าน้องหุ่มก็ ดีใจหลายเนาะพี่น้องเพิ่นก็ฝากมาแต่โดนแล้วเนาะน้องหุ่มก็ อ่ามาหับมาปะแต่ว่าก็ยังบ่แกะเทื่อเนาะเพิ่นก็ฝากตอนน้องหุ่มยังบ่ผ่าตัดหั้นเนาะน้องหุ่มกำลังจะไปหั้นพอดีอ่ามีพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นฝากมาเนาะ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยพุ่นแหละเพิ่นพอดีอันฝากของมาให้น้องหุ่มพอดีน้องหุ่มกลับมาบ้านปุ๊บพอดีเครื่องก็มาฮอดปั๊บเนาะก็เลยไปหับมาก็ยังบ่แกะเทื่อพี่น้องนี่เบิ่ง มื้อนี้ก็จิมาแกะมาลุ้นนำกันเลยเนาะว่าอ่าพี่น้องเราจะฝากหยังมาให้น้องหุ่มแน่เนาะน้องหุ่มก็รู้สึกว่าตื่นเต้นหลายเนาะบ่ได้รับของฝากแบบนี้อ่ามาโดนเนาะพี่น้องก็รู้สึกว่าดีใจหลาย <laughs> ตื่นเต้นแฮงบ่ฮู้ว่าเพิ่นฝากหยังเนาะน้องหุ่มก็โชคร้ายอ่าไปเข้าห้องผ่าตัดเนาะมาก็โชคดีที่ได้รับของฝากจากพี่น้อง เอฟ ซี เฮาเนาะพี่น้องมาพี่น้องมาลุ้นนำกันเลยเนาะว่าเพิ่นฝากหยังมาให้น้องหุ่มเนาะ ยามนี้ฤดูหนาวแดเนาะเบิ่งว่าเพิ่นจะฝากหยัง ตื่นเต้นหลายเนาะพี่น้อง ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้รับของฝากจากพี่น้อง เอฟ ซี เฮาแน่ อยู่บ้านของน้องหุ่มตอนอ่า ยามแลงจั่งซี้นะก็ บ่ค่อยหนาวปานใดเนาะแต่ว่าตอนเช้าตื่นมาตอนเช้าหั้นนะตื่นนอนนะโอ้โคตรหนาวเลยบ่ให้ว่าเลยพี่น้อง ยังดีเนาะอันปีนี้ก็แล้วไร่ไวจั่งซี้นะ ก็ยังอ่าตื่นเช้ามาก็ยังอ่าผิงไฟอยู่ อ่าเตาไฟจั่งซี้เนาะคันแม่นอันยังบ่แล้วไร่แล้วสวนจั่งซี้เราก็ตื่นมาแต่เช้าก็ไปไร่ไปสวนโอ้หนาวแรง มาพี่น้องมาลุ้นนำกันเลย เพิ่นฝากหยังน้อ ตื่นอกตื่นใจเด้ <laughs> ฝากน้ำหอมโห <laughs> ดึงดึง แซมก็บ่ค่อยเข้าปานใด เอ้าว่าฮ้อนแท้ ทางบ้านพี่น้อง เอฟ ซี เฮาเด้เป็นจั่งใดน้อหนาวคือกันอยู่บ่ <laughs> ตอนนี้นี่ก็ฮอดยามหนาวแล้วบางทีอ่าพี่น้อง เอฟ ซี เฮาฮู้ว่าบ้านของน้องหุ่มอยู่ดอยจั่งซี้เนาะเพิ่นก็ฝากอ่าเสื้อกันหนาวให้น้องหุ่มโอ้บางที <laughs> ตื่นเต้นได <laughs> มาพี่น้องได้แล้วเด้ มาจิเปิดนำกันเลย เซอร์ไพรส์ แต่มาม่า <laughs> นี่ <laughs> เต็มมาม่าพี่น้องโอ้ โอ้แบบเป็นตาเสียบเนาะเดี๋ยวน้องหุ่มก็สิเอาแต่ละอย่างแต่ละอย่างออกมาเนาะ นี่ โอ้ ก็จิต้มกินอยู่บ้านเนาะตอนนี้ก็ยามหนาวแดจังซี้นะต้มร้อนๆแล้วก็ซดน้ำมันเนาะ โอ้เบิ่ง โอ้มีหลายหลายพี่น้อง <laughs> นี่ มีเยอะแยะเลย จักถุง หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบเจ็ดถุง ถุง <laughs> นี่พี่น้องมาเบิ่งนี่ป้าอันนี้มันหยังว่าเป็นสีอ่อน เดี๋ยวจะลองเอาออกเบิ่ง ป้าเบิ่งผ้าเช็ดหน้านุ่มๆพี่น้องนะฮักนะฮักเนาะ นุ่มๆล้างหน้าแล้วก็มาเช็ดหน้าเนาะ โอ้ยามหนาวเด้ นุ่มๆเบิ่งนะฮักนะฮัก <laughs> นี่มาเบิ่งอันนี้มันหยัง อันนี้มัน เขาเอิ้นว่า เอ่อมันหยังตัวอันใส่สบู่หั้นนะ แล้วก็ <laughs> อาบน้ำมันน่ะ <laughs> นี่มาเบิ่งป้า ได้ ยาสระบ่นี่ เพิ่น เพิ่นจะได้จิลองแกะอ่านเบิ่งเพิ่นก็เขียนชื่อมันติดอยู่ในได้ยานอ่าน้องหุ่มบ่ฮู้เนาะบางทีอ่ายาสระผมบางทีสิเอาไปอาบน้ำหู <laughs> เอาไปอาบหูเนาะ <laughs> เพราะว่าก็บ่เคยอ่าใส่ของแพงแบบนี้เนาะ อันนี้ก็น่าจะแพงหั่นแหละ แตงแตงแตง ทาตัวกลางเวน ทาตัวกลางวัน กันแดดได้นี่ <laughs> ทาตัวจะขาวบัดนี้แหละ ใส่แล้วจะขาวแล้วบัดนี้ อ้ายสิบ่มีขี้ไคลแหละ <laughs> อยู่บ้านยังหนาวเด้ <laughs> มาเบิ่งนี่ อันนี้มันหยัง บ่ได้เขียนชื่อติด สิเอาออกเบิ่ง ว่ามันหยังน้อมันแป้งบ่นี่ แป้งแท้ๆหอม แป้งแป้งเย็น โอ้ นี่เบิ่งโอ้เบิ่งขนม ขนมเป็นตาแซ่บ แม่นมักหยังนี่เพิ่นเอิ้นน้องหุ่มบ่ฮู้ภาษาไทย <laughs> ไม้ถูแข้ว นี่เบิ่งไม้ถูแข้ว ติดติดติว พอดีแฮงน้องหุ่มแฮงบ่มีเด้เนาะบ่มีเงินสิซื้อเด้พอดีอ่าพี่น้องเพิ่นก็ฝากมาให้น้องหุ่ม แตงแตงแตง นี่เพิ่นก็ฝากยามาให้น้องหุ่มเนาะอันนี้ก็จะเป็นยาดีเจ็บหัว ได้อันแก้หวัดแก้ไอเนาะ <laughs> ช่วงนี้ยามหนาวเด้ มักจะเป็นหวัดเป็นไอเด้ส่วนหลายเนาะ โอ้ดีใจหลาย แทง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 อันนี้มันอะไรกัน อ้าว <laughs> อ่าอันนี้ก็จะเป็นอัน เพิ่นปัดแก้มหั่นน่ะปัดแก้มให้มันแดงๆหั่นน่ะพี่น้องโอ้ยเพิ่นตั้ง อ่าผู้ใจน้องหุ่มแท้เด้ เนาะมาซื้อให้น้องหุ่มปัดแก้มอีกนี่เบิ่ง <laughs> เพิ่นก็จะเฮ็ดแบบนี้ <laughs> แก้มแดงอ่องตองเพิ่นว่านี่เบิ่งมีเป็นคู่เป็นคู่กันเลย อันนี้จะเป็น ผ้ามัดผมเนาะอันนี้นะเพิ่นจะมัดแบบใด มัดจะนี่ ลงด้วยจะนี่ขึ้น จะนี่บอก อืม มีผ้ามัดผมแล้ว <laughs> ก็จะมัดผมแบบนี้เนาะ เวลาไปนี่ไปนั่น ก็จะมัดไปโอ้ได้สองอันพุ่นเด้พี่น้อง สวยมากๆ มา มาลองมาลุ้นกันอีกว่ายังมีย่างแดอยู่ในนี่ โอ้เบิ่ง อันนี้ก็จะเป็นอ่าน้ำล้างหน้าเนาะพี่น้อง เวลาเขาใส่เครื่องสำอางจังซี่เนาะ เราอยากเช็ดเช็ดออกจังซี่นะก็สิเอาใส่อยู่เจียสูหั้น แล้วก็มาเช็ดเช็ดอ่าเครื่องสำอางตัวอันเราใส่นี่ออกง่ายเนาะพี่น้องอันนี้นะ เบิ่งเพิ่นให้น้องหุ่มขวดหนึ่ง นี่มาเบิ่งอันนี้โฟมล้างหน้า นี่เพิ่นให้โฟมล้างหน้าให้น้องหุ่มเด สีอ่อน หัวใจก็เป็นสีแดงแล้ว <laughs> โฟมล้างหน้าก็เป็นสีอ่อน คือบ่ฝากสีแดงให้น้องหุ่มแด้ อันนี้มันครีมทา นิ้ว กันแดดได้ โอ้ นี่มือ ครีมทานิ้ว ทานิ้วบ่ให้มันแห้งเนาะ นี่ก็ยังมีอ่ายา จุเขียว มาพร้อมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอ่ายางมัดผมนะพี่น้อง นี่ได้สีเลย ทั้งสีเขียว สีเหลือง สีอ่อน สีแดงเนาะ ครบสีเลยพี่น้อง นี่ จะสู เอ๊ะมาเบิ่งอันนี้ นี่ อันนี้ใหญ่ที่สุดแหละอันนี้นะ <laughs> แล้วเรามาแกะเบิ่งนำกันว่าสิแม่นหยังเด้เนาะอยู่ถุงนี้นะ ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจหลายโอ้ แม่นหยังเนาะโอ้ผมใหญ่ เอา เดี๋ยว ทงใส่อะไรเออนี่ โอ้ขี้เกียจ ทงใส่หยังใส่น้องหุ่มบ่อันนี้ หลักผู้บ่าวใส่ ใส่หยังเนาะ ใส่เครื่องบ่ใส่เครื่องสำอางบ่ จังได๋ ใส่เครื่องสำอางก็ใหญ่โพดอันนี้น่ะ บ่ฮู้ว่าใส่หยัง บ่ เข้าน้องหุ่มเลยเบิ่งทงความใหญ่ อ่ะ มีซองหั่น รูดซิก จีเด้อจีเด้อ เอาตัว เป็นนี่เนาะ ทางใดก็ฮุดซิกได้ ครับ บัก ไว้ใส่เครื่อง หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว นี่ อันใส่สบู่อาบน้ำ นี่ ตอนนี้น้องหุ่มกาได้แกะกล่องก็ได้เอาเครื่องที่อ่าพี่น้องเขาฝากมาหมดแล้วเนาะพี่น้องก็จะมีเพียงสนิทแหละพี่น้องก็ดังที่พี่น้องเห็นหั่นแหละเนาะก็มีของกินของกอกแล้วก็มีอ่า ไม้ถูแค้วมีเครื่องสำอางมีขนมนะพี่น้อง โอ้ดีใจหลายเนาะ อ่าสิ่งสำคัญก็มีอ่าครีมทาตัวนี่แหละพี่น้องช่วงนี้ฤดูหนาวแดเนาะ น้องหุ่มก็รู้สึกว่าได้อกดีใจหลายจังใดน้องหุ่มก็ต้องขอบคุณแล้วก็ขอบใจหลายๆเด้อขอบใจหลายๆเนาะ น้องหุ่มก็รู้สึกว่าได้อกดีใจหลายเนาะที่ได้รับของฝากจากพี่น้อง เอฟ ซี เฮาในครั้งนี้เนาะ น้องหุ่มก็รู้สึกว่าดีใจหลายน้องหุ่มก็บ่มีหยังจะตอบแทนบุญคุณเนาะน้องหุ่มก็มีแต่คำอวยพรนั่นแหละเนาะพี่น้องน้องก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาจงอยู่ดีมีแรงเด้อขอให้มีสุขภาพแข็งแรง ขอให้มีความสุขในชีวิตส่วนตัวและครอบครัวแล้วก็สิ่งสำคัญเนาะก็ขอให้ถึกหวยรางวัลที่หนึ่งได้เด้อ <laughs> ก่อนจะจบคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะน้องหุ่มกาจีเข้าเว้าในหนึ่งเนาะพี่น้องคืออยู่บ้านน้องหุ่มนี่เนาะยามหนาวจังซี่เนาะมันก็สิหนาวแฮงเนาะเพราะว่าก็อยู่ดอยแดเนาะจังซี่นะก็ส่วนหลายก็จะเป็นเด็กน้อยหรือว่าพ่อเฒ่าแม่เฒ่าหั่นแหละเนาะเพิ่นก็สิหนาวแฮงเนาะพี่น้องคืออยู่บ้านอื่นหนาวกว่าอยู่บ้านน้องหุ่มก็มีได้ตอนนั้นน้องหุ่มไปอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะไปผ่าตัดตอนนั้นก็อยู่พุ่นบ่ได้หนาวเด้เพราะว่าเพิ่นเป็นตัวเมืองเนาะก็จะเป็นตัวเมืองก็จะบ่หนาวปานใดคืออยู่ดอยน้องอยู่บ้านน้องหุ่มนี่เนาะก็หนาวแฮงพี่น้อง <laughs> ถ้าหากว่าเนาะอ่าผู้ใดที่ยังมีน้ำใจน้ำจิตน้ำใจจังซี่อยากฝากคือฝากเครื่องหรือเสื้อกันหนาวบ่ส่งอ่ากันหนาวบ่จังซี่เนาะ ให้เด็กน้อยหรือว่าพ่อเฒ่าแม่เฒ่าจังซี่ก็สามารถฝากได้เนาะพี่น้องฝากผ่านบ่าวเหนือก็ได้ ฝากผ่านน้องหุ่มก็ได้เนาะพี่น้อง น้องหุ่มก็ก็สิพาบ่าวเหนือเพิ่นไปรับเนาะเพราะว่าก็อาศัยบ่าวเหนือเพิ่นเด้เพราะว่าบ่าวเหนือเพิ่นก็มีรถเด้เนาะไปนี่ไปนั่นก็ต้องอาศัยบ่าวเหนือเพิ่นจังซี้นะ สิไปรับแล้วก็สิมาแจกอยู่บ้านหมู่บ้านของน้องหุ่มนี่แหละเนาะ เพราะว่ามันก็หนาวแรงหั้นนะ ก็สิ แจกอยู่บ้านน้องหุ่มแล้วแล้วก็สิถ้าว่ามันยังเหลือจังซี้เนาะก็สิไปอ่าแจกอยู่บ้านอื่นแด่เนาะพี่น้อง อ่าสำหรับคลิปนี้น้องหุ่มก็จะมีเพียงส่ำนี้เด้พี่น้องถ้าหากว่าผู้ใดเนาะได้เบิ่งได้ชมคลิปของน้องหุ่มก็ อย่าลืมช่วยเป็นกำลังใจให้น้องหุ่มแหน่เด้อ น้องหุ่มก็ต้องขอบคุณแล้วก็ขอบใจหลายๆเนาะ คือพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายเนาะที่คอยเบิ่งคลิปของน้องหุ่มแล้วก็คอยเป็นกำลังใจมาให้น้องหุ่มมาตลอดเนาะจนมาฮอดในมื้อนี้น้องหุ่มก็ต้องขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องก็กล่าวคำว่าสบายดี